It is the customary for all the Buddhist devout to start the ceremony with
เปิดนักข่าวออกให้หมดเลยนะคะ ด้านกว้างๆเลยนะคะ
มหาสงกรานต์จตุรทิศแผ่นดินไทย รับชมค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงด้วยนะคะ
The grand procession.
ท่านรัฐมนตรีคณะทูตานุทูตปลัดกระทรวง ผู้อำนวยการสำนักงานยูเนสโกกรุงเทพมหานคร ผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน นับเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างยิ่งที่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทย เป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ตามมติที่ประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ครั้งที่ 18 ณ เมืองคาเซเน่ สาธารณรัฐบอตสวานา ปัจจุบันมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของไทย ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติแล้ว 3 รายการ คือโขนเมื่อปี 2561 นวดไทยเมื่อปี 2562 และโนราเมื่อปี 2564 ล่าสุด สงกรานต์ในประเทศไทย ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติในปี 2566 ถือเป็นของขวัญ อันล้ำค่า ซึ่งสร้างความภาคภูมิใจ และเป็นเกียรติแก่ประชาชนชาวไทย และประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง ในวาระแห่งการฉลองการประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทยเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติในนามของรัฐบาลประชาชนไทยและประเทศภาคีสมาชิกอนุสัญญา ว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ผมขอถือโอกาสนี้ ประกาศเจตนารมณ์ในการรักษาและสืบทอด ประเพณีสงกรานต์ดังนี้ 1. ประเทศไทยจะร่วมกันทำรงรักษาถ่ายทอดและสร้างสรรค์ประเพณีสงกรานต์ ให้มีการปฏิบัติและสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยมาตรฐานส่งเสริมและรักษาที่เหมาะสม รวมทั้งให้ความเคารพและยอมรับต่อวิถีปฏิบัติของทุกชุมชน ประเทศไทย จะส่งเสริมให้เกิดความตระหนักรู้ถึงคุณค่าและความสำคัญของประเพณีสงกรานต์ ในฐานะตัวแทนมรดกวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ และบ่อเกิด ของการพัฒนาที่ยั่งยืน ประเทศไทย จะเปิดโอกาสอย่างทั่วถึงแก่คนทุกเชื้อชาติ ทุกเพศ ทุกภาษา และทุกศาสนา ให้สามารถเข้าถึงประเพณีสงกรานต์ในทุกพื้นที่ของประเทศไทย โดยเคารพต่อธรรมเนียมปฏิบัติของชุมชน และจะร่วมกับชุมชนนานาชาติในการรักษาและสืบทอดประเพณีสงกรานต์ในทุกที่ ด้วยจิตใจของความร่วมมือและความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รัฐบาลและประชาชนไทย จะร่วมกันดำเนินการในทุกวิถีทางอย่างเต็มความสามารถ ให้เจตนารมณ์ทั้ง3ข้อ บรรลุผลสัมฤทธิ์เพื่อสนับสนุนให้สงกรานต์ในประเทศไทยเป็นเทศกาลระดับโลก ที่นำพาผู้คนจากทุกมุมโลกเข้ามาในประเทศ ช่วยสร้างงาน สร้างรายได้ กระตุ้นเศรษฐกิจ และสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ของประเทศ ทั้งนี้ รัฐบาลได้เดินหน้าขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศอย่างจริงจังและต่อเนื่อง โดยเตรียมจัดงานเทศกาลสงกรานต์ 2567 World Water Festival อย่างยิ่งใหญ่ตลอดเดือนเมษายน 2567 ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ซึ่งนอกจากงานสงกรานต์แล้ว ยังมีกิจกรรมอื่น ๆ ที่น่าสนใจ เช่น มหกรรมดนตรี มหกรรมทางด้านอาหาร มหกรรมทางด้านงานศิลปะ รวมถึงมหกรรมด้านวัฒนธรรม ซึ่งจะทำให้สงกรานต์ไม่ได้มีแค่การสาดน้ำอีกต่อไป วันนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานฉลองสงกรานต์มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติ ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
เป็นสัญญาณของการเฉลิมฉลองนี้ด้วยกันค่ะ
พร้อมแล้วนะครับท่านผู้มีเกียรติครับเราจะนับตั้งแต่เลข5ครับท่านผู้มีเกียรติครับ
3 2
3 2 1
1ท่านนายกเศรษฐาได้ประกาศชัดเจนนะคะ จะทำให้สงกรานต์ของไทยเป็นเทศกาลระดับโลกนำพาผู้คนจากทั่วโลกมาที่ประเทศไทย สร้างงานสร้างรายได้ค่ะ รัฐบาลเดินหน้าขับเคลื่อนและเตรียมการจัดงาน
Seeing in the picture here, the Prime Minister is pouring the water over the Buddha image, Thailand. He has finished the pouring of all the Buddha images from five parts and pouring water over the hands of the chief abbot of Wat Suthat.
ค่ะขณะนี้พระคุณพระพรหมวชิรมุนี กรรมการเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะ และณบัดนี้นะคะ ก็ได้ไปกราบ รดน้ำขอพรค่ะ อาจารย์สุรเดชวันทยา อาจารย์โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายประถม เป็นอาจารย์ผู้ที่เคยประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ให้แก่ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินค่ะ
Seeing in the picture now on the screen, we see Prime Minister Srettha is paying respect to his former teacher at his elementary school. The pouring